สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะคะ เรียนไลน์ by ครูวินะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแรงลัพธ์นะคะ เป็นชั่วโมงที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะว่าแรงลัพธ์มีวิธีการคำนวณสามแบบมีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่แบบที่หนึ่งจนถึงแบบที่สามนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะค่ะสำหรับเรื่องที่สิบห้าเรื่องแรงลัพธ์นะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมงที่สองนะคะ เดี๋ยวครูวิจะอธิบายนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังนะคะ แล้วก็เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นค่ะค่ะสำหรับแรงหรือ force นะคะ เวลาเราเขียนนะคะ เราสามารถใช้ตัว F ใหญ่นะคะ หมายถึงสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนสภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนขนาดของอัตราเร็ว หรือเปลี่ยนขนาดรูปร่างของวัตถุนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ เครื่องชั่งสปริงนะคะ เป็นตัววัดค่าแรงของแรงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นนิวตันหรือตัว N ใหญ่นั่นเองค่ะ อันนี้คือลักษณะของเครื่องชั่งสปริงค่ะ ทีนี้การหาแรงลัพธ์นะคะ ก็จะมีสามวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ กรณีที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้จะเห็นว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม และ เอฟ สี่ อ่านักเรียนสังเกตค่ะ เอฟ หนึ่ง สามร้อย เอฟ สอง สองร้อยห้าสิบ เอฟ สาม สามร้อย และ เอฟ สี่ คือ สามร้อย นะคะ ถ้าไปในทิศทางเดียวกันให้ทำอะไรกันคะ ให้นำมาบวกกันนั่นเองค่ะ ทำอย่างไรนะคะ ก็เราก็จะต้องเอาตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง สี่ มาบวกกันนะคะ อย่างเช่น เอฟ หนึ่ง สามร้อย บวก สองร้อยห้าสิบ บวก สามร้อย และบวก สามร้อย นะคะ ทีนี้ลองมาบวกกันค่ะว่าได้เท่าไหร่ เอาวิธีง่ายๆค่ะ สาม สามร้อย บวก สามร้อย เป็นเท่าไหร่คะ หกร้อย หกร้อย บวกอีก สามร้อย เป็น เก้าร้อย เก้าร้อย บวกอีก สองร้อยห้าสิบ เก้า สิบ สิบเอ็ด และอีก ห้าสิบ แปลว่าคำตอบของมันคือ ติ๊กตอก ติ๊กตอกค่ะ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะ ซึ่งมีทิศทางไปทางขวาหรือซ้ายดูลูกศรเป็นหลักค่ะ ทางขวามือของเรานั่นเองค่ะ อ่า เราก็จะตอบว่าดังนั้น อันนี้ครูเอากล่องมาแทนนะ ครูเขียนว่ารถเคลื่อนที่ไปทางขวามือด้วยแรงลัพธ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนั่นเอง มันจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือค่ะ อ่า อันนี้กรณีเดียวกันค่ะ เห็นไหมว่าลูกศรชี้ไปทางเดียวกันคือทางซ้ายมือค่ะ มี เอฟ หนึ่ง คือ สามร้อย เอฟ สอง คือ สามร้อย และ เอฟ สาม คือ สามร้อย เช่นเดียวกัน วิธีก็คือเอา สามร้อย นะคะ ทั้งสามอันมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ สาม สาม เป็น เก้า เติม ศูนย์ สอง ตัวนะคะ ก็จะได้ เก้าร้อย นิวตันนะคะ ไปทางไหนคะ ไปทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ แรงลัพธ์ของมันก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย นิวตันค่ะ ไหม ง่ายๆค่ะ เอามาบวกกันถ้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เห็นลูกศรไหมคะว่ามันชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ลูกศรชี้ลงถูกต้องไหมคะ ไปในทิศทางเดียวกันทั้งสามอันเลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง และ เอฟ สาม นะคะ F อย่างที่บอกว่า F แทนด้วยแรงนั่นเอง แรงที่หนึ่ง แรงที่สอง และแรงที่สามนะคะ จะเห็นว่า เอฟ หนึ่ง กับสองเนี่ยเท่ากับ สามร้อย นิวตัน แต่มี เอฟ สาม เท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันนะคะ นักเรียนก็สามารถนำมาบวกกันก็คือ สามร้อย บวก สามร้อย บวกอีก หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อย นั่นเองนะคะ มีทิศทางลงด้านล่างนั่นเองค่ะ ง่ายๆค่ะ ง่ายมาก ให้นักเรียนดูลูกศรเป็นหลักนะคะ ครูเคยบอกแล้วนะคะว่านักเรียนต้องดูลูกศรนะคะ จะเห็นว่าลูกศรชี้ทางไหนก็ไปทางนั้น ฝั่งไหนแรงเยอะกว่าก็จะ ก็จะมีแรงมากกว่านั่นเองค่ะ สำหรับกรณีที่สองนะคะ กรณีที่มีทิศทางตรงข้ามกันนะคะ สังเกตจากอะไรนะคะ ให้นักเรียนสังเกตจากลูกศรเห็นไหมคะว่ามันชี้ฝั่งนี้จะชี้ไปทางด้านขวามือ ฝั่งนี้ชี้ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเห็นว่านะคะจะมีแรงทั้งหมดสี่แรงด้วยกันนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่อะไรที่มันไม่เหมือนกัน นั่นก็คือแรงนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะหาได้อย่างไรนะคะดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำฝั่งนี้อ่ามาทำอะไรกันคะนักเรียน เราต้องมารวมกันคือเอามาทำบวกนั่นเองค่ะ เอามาบวกกันนะคะอ่าฝั่งนี้มาบวกกันนะคะอ่านักเรียนลองบวกบวกกันสิ นักเรียนจะได้เท่าไหร่อ่านับหนึ่ง สอง สาม ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ ทำยังไงต่อก็ให้เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาทำอะไรกันคะ อีกฝั่งหนึ่งมาทำ มาลบหรือบวกคะ อ่า ฝั่งนี้ก็เอามาบวกกันเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ทำยังไงคะสาม สี่ สิบ สอง มีเลขศูนย์ สองตัวนะคะ นักเรียนลอง อ่าลองคิดคำนวณค่ะ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง เติมศูนย์อีกกี่ตัวคะ สองตัวค่ะ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน โอเค นะ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน ดังนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเอาทั้งสองฝั่งเนี้ย ถ้ามีทิศทางตรงข้ามกันให้เอามาลบกัน นะ ทีนี้เรามาดูค่ะ จะเห็นว่าเอา หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน ลบกับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน นะคะ จะเห็นว่าเอาฝั่งที่มีมากกว่านะคะ ลบฝั่งที่มีน้อยกว่า มันจะหาคำตอบได้ง่ายกว่า ดังนั้นจะเห็นว่าฝั่ง นี้นะคะ จะมีแรงมากกว่านะคะ ดังนั้น นะคะวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ อ่าวัตถุก็จะ เคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือ โอเค และกรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่มีทิศทางตรงข้ามกัน แต่แรงเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้านักเรียนนะคะ เอาฝั่งนี้มาบวกกันค่ะ อ่า ฝั่งนี้มาบวกกัน จะเห็นว่าจะมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากันเลยค่ะ ทีนี้ คนละฝั่งก็ต้องเอามาลบกันนะคะ จะเห็นได้ว่า หนึ่งพันสองร้อย ลบ หนึ่งพันสองร้อย จะได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะคะ ดังนั้นวัตถุชนิดนี้ก็จะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ แรงลัพธ์มันเลยมีค่าเท่ากับศูนย์นิวตันนั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนของครูทำได้ทุกคนค่ะ ทีนี้มาดูค่ะงานของนักเรียนค่ะ วันนี้งานที่ สิบห้า นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามโดยดูรูปภาพนะคะ ตั้งแต่รูปภาพที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และข้อห้านะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะดูนะคะว่ามันตอบเท่าไหร่และเคลื่อนไหวไป ยังไงนะคะ มีแรงลัพธ์เท่ากับกี่นิวตันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คาบนี้ครูวิมีความรู้ให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ